จังหวัดนครปฐม วัดสี่แยกเจริญ จังหวัดนครปฐม ทำบุญครบ 100 วัน หลวงปู่สิทธิชัย สิทธิชโย อดีตพระผู้ใหญ่วัดสี่แยกเจริญพร เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 วัดสี่แยกเจริญพร โดยพระครูปฐมสาธุวัฒน์ พระอาจารย์เทพ เจ้าอาวาสวัดสี่แยกเจริญพร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ดำเนินการจัดงานทำบุญครบ 100 วัน หลวงปู่สิทธิชัย สิทธิชโย อดีตพระผู้ใหญ่ของวัดสี่แยกเจริญพร โดยมีพระสงฆ์จำนวน 25 รูป เจริญพุทธมนต์ และเหล่าศิษยานุศิษย์ร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วย พิธีเริ่มด้วยคุณนิติสา แซ่เตียว บริษัทเกียวเจริญคอนกรีต จุดธูปเทียนหน้าพระพุทธ คุณชาญ อินทรสมบัติ บริษัทวุฒิชัยชาญอินจิเนียริ่ง จุดธูปหน้าเครื่องตั้งหลวงปู่สิทธิชัย สิทธิชโย หลังจากนั้นพระสงฆ์จำนวน 25 รูป เจริญพระพุทธมนต์ ถวายเครื่องไทยธรรม กรวดน้ำรับพร หลังจากนั้นพระครูปฐมสาธุวัฒน์ อาจารย์เทพ เจ้าอาวาสได้แจกวัตถุมงคลเหรียญหลวงปู่สิทธิชัย สิทธิชโย ให้เป็นที่ระลึกแด่ญาติโยมผู้มาร่วมงานทุกๆ คน ต่อด้วยพระภิกษุสงฆ์ฉันภัตตาหารเพล เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีสงฆ์ วัดสี่แยกเจริญ จังหวัดนครปฐม ทำบุญครบ 100 วัน หลวงปู่สิทธิชัย สิทธิชโย อดีตพระผู้ใหญ่วัดสี่แยกเจริญพร เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 วัดสี่แยกเจริญพร โดยพระครูปฐมสาธุวัฒน์ พระอาจารย์เทพ เจ้าอาวาสวัดสี่แยกเจริญพร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ดำเนินการจัดงานทำบุญครบ 100 วัน หลวงปู่สิทธิชัย สิทธิชโย อดีตพระผู้ใหญ่ของวัดสี่แยกเจริญพร โดยมีพระสงฆ์จำนวน 25 รูป เจริญพุทธมนต์ และเหล่าศิษยานุศิษย์ร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วย พิธีเริ่มด้วยคุณนิติสา แซ่เตียว บริษัทเกียวเจริญคอนกรีต จุดธูปเทียนหน้าพระพุทธ คุณชาญ อินทรสมบัติ บริษัทวุฒิชัยชาญอินจิเนียริ่ง จุดธูปหน้าเครื่องตั้งหลวงปู่สิทธิชัย สิทธิชโย หลังจากนั้นพระสงฆ์จำนวน 25 รูป หลังจากนั้นพระครูปฐมสาธุวัฒน์ อาจารย์เทพ เจ้าอาวาสได้แจกวัตถุมงคลเหรียญหลวงปู่สิทธิชัย สิทธิชโย ให้เป็นที่ระลึกแด่ญาติโยมผู้มาร่วมงานทุกๆ คน ต่อด้วยพระภิกษุสงฆ์ฉันภัตตาหารเพล เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีสงฆ์ สมคิด พรหมมี ข่าวภาพจังหวัดนครปฐม ภูวนัท แสงงาม PP NEWS THAILAND รายงาน